ตอนนี้กำลังนำส่งโรงพยาบาลแพร่นะครับ เนื่องจากลุงมีอาการอ่อนเพลียนะครับ
ถือว่าเป็นภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ในรอบหลายปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมหนักทางภาคเหนือนะคะส่งผลให้มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนค่ะอีกทั้งยังได้รับความเสียหายทางด้านทรัพย์สินอย่างมากมายหลังจากที่ฝนตกหนักค่ะต่อเนื่องหลายวันส่งผลให้น้ำป่าค่ะเทือกเขาชายแดนไทยสปป.ลาวไหลทะลักเข้ามาในพื้นที่อำเภอเทิงและอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเมื่อ 21 สิงหาคมค่ะ Facebook สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยได้โพสต์ภาพน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายระดับน้ำสูงเกือบมิดหลังคาบ้านชั้นเดียวพร้อมกับได้ระบุข้อความว่าน้ำป่าไหลหลากเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านพี่น้องประชาชนสองฝั่งแม่น้ำหงาวบริเวณซอย 1 หมู่ 4 บ้านสาลาวาดอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักพร้อมกับระบุข้อความว่าน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้หนักที่สุดในรอบ 30 ปีทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายค่ะได้มีการเผยแพร่ประกาศสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันนะคะน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 24-30 สิงหาคมนี้จังหวัดเชียงรายค่ะได้แก่อำเภอเมืองเชียงรายแม่สายเชียงแสนเวียงแก่นขุนตาลพญาเมงรายเวียงชัยอำเภอเทิงค่ะและอำเภอแม่ลาวนะคะแต่สถานการณ์ย่ำแย่ค่ะท่านผู้ชมน้ำป่านะคะไปไวกว่าที่คิดได้รับผลกระทบตั้งแต่จังหวัดเชียงรายค่ะครอบคลุมไปถึงพะเยาลำปางน่านแพร่เพชรบูรณ์และอุดรธานีโดยจังหวัดสุโขทัยค่ะคือพื้นที่เสี่ยงรับน้ำต่อคาดว่า2วันค่ะน้ำจากแพร่จะไหลลงมายังอำเภอศรีสัชนาลัยสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือยังคงน่าเป็นห่วงล่าสุดนะคะคนบันเทิงค่ะดารานักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณบุ๋มรัญญาช่วงเช้านี้ค่ะได้มีการโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเผยให้เห็นสภาพบริเวณบ้านค่ะที่ถูกน้ำท่วมสูงนะคะระดับแทบจะมิดชั้นหนึ่งของบ้านเลยทีเดียวคุณบุ๋มรัญญาค่ะได้เขียนแคปชั่นนะคะวอนคนช่วยเหลือคุณพ่อที่แพร่น้ำท่วมหนักมากพ่อนั่งแช่น้ำอยู่เพราะว่าขึ้นชั้นบนไม่ไหวตอนนี้แม่น้ำยมขึ้นสะพานข้ามไม่ได้แล้วค่ะโทรหากู้ภัยไม่ได้สักเบอร์รบกวนใครที่สามารถช่วยได้เข้าไปที่บ้านเลขที่ 4/3 เชตวันซอย 5 พ่อชื่อนายอดุลค่ะขอบคุณค่ะหมายเลขหน่วยงานราชการติดต่อไม่ได้เลยค่ะงานนี้นะคะเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงค่ะรวมไปถึงเหล่าแฟนคลับนะคะต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันยกใหญ่และภาวนาขอให้สถานการณ์ทุกอย่างกลับมาดีขึ้นเป็นปกติอย่างเร็วไวในเวลาต่อมากันท่านผู้ชมไม่นานล่าสุดคุณบุ๋มรัญญานะคะได้อัปเดตข่าวอีกครั้งบอกว่าคุณพ่อนะคะได้รับการช่วยเหลือค่ะในตอนนี้ปลอดภัยแล้วขอกราบขอบพระคุณฝันดีที่ช่วยประสานช่วยเหลือคุณพ่อ ที่ติดกระแสน้ำอยู่ที่บ้านในเมืองแพร่ค่ะกราบขอบพระคุณสท.ปิ่นเด่นชัยที่ช่วยพ่อออกมาขอบพระคุณเรือสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่เข้าช่วยเหลือพ่อและทุกท่านในทีมที่ช่วยเหลือตอนนี้พ่อปลอดภัยถึงโรงพยาบาลแพร่เรียบร้อยค่ะขอกราบขอบพระคุณเพื่อนพี่น้องมิตรสหายและสื่อมวลชนทุกช่องทางที่ช่วยเหลือและห่วงใยกราบ
ครับตอนนี้นะครับ ทางกู้ภัย สมาคมกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่กู้ภัยเด่นชัยร่มบุญแล้วก็กู้ภัยสูงเม่นนะครับเทศบาลตำบลสูงเม่นได้ช่วยนะครับคุณลุงอดุลนะครับตอนนี้กำลังนำส่งโรงพยาบาลแพร่นะครับเนื่องจากคุณลุงมีอาการอ่อนเพลียนะครับ เดี๋ยวอัปเดตอาการให้ทาง ไลน์อีกทีนะครับ
อย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมค่ะสถานการณ์น้ำท่วมยังคงน่าวิตกนะคะระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 สิงหาคมนี้หลายพื้นที่หลายจังหวัดค่ะยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันดินถล่มพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มในภาคเหนือมีถึง 12 จังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ7จังหวัดนะคะที่ต้องเฝ้าระวังได้แก่จังหวัดเลยค่ะหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีและสกลนครค่ะส่วนภาคกลางนะคะที่ต้องเฝ้าระวังก็ได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีค่ะนครนายกปราณบุรีจันทบุรีตราดนะคะเพชรบุรีค่ะและประจวบคีรีขันธ์ในอำเภอหัวหินปราณบุรีบางสะพานค่ะส่วนภาคใต้นะคะก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกันมีอยู่8จังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชค่ะระนองพังงาภูเก็ตตรังและสตูลและในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและระดับน้ำล้นตลิ่งนะคะและน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำด้วยบริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาของลำน้ำงาวค่ะโดยความเสียหายล่าสุดนะคะจากภาพดาวเทียมเผยว่าน้ำท่วมภาคเหนือมีความเสียหายไปแล้ว 387,626 ไร่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอวค่ะโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจากภาพดาวเทียมของวันนี้นะคะพบว่าน้ำท่วมขังในพื้นที่บางส่วนของภาคเหนือในจังหวัดเชียงรายความเสียหายเกิดขึ้นอยู่ที่ 21,776 ไร่ค่ะพะเยานะคะอยู่ที่ 120,599 ไร่สุโขทัยค่ะโดนไปที่ 51,142 ไร่และจังหวัดแพร่ค่ะอยู่ที่ 14,109 ไร่นะคะโดยพื้นที่ที่พบส่วนใหญ่ค่ะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะเป็นพื้นที่การเกษตรค่ะพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำสายหลักและสายรองรวมไปถึงชุมชนค่ะที่อาศัยและเส้นทางการคมนาคมบางส่วนด้วยสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือนะคะทั้งพื้นที่จังหวัดเชียงรายน่านแพร่สุโขทัยตอนนี้พบว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะจากน้ำท่วมสูงค่ะซึ่งบางจุดมีปัญหาในการเข้าถึงความช่วยเหลือด้วยยังไงก็ใครที่อยากช่วยเหลือนะคะก็อย่าลืมตรวจสอบกันให้ดีค่ะระวังมิจฉาชีพสวมรอยกันด้วยนะคะส่วนช่องทางการช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะทาง TOP DARA ได้รวบรวมหน่วยงานที่สามารถเชื่อถือได้ว่าจะถึงมือผู้ประสบภัยอย่างแน่นอนโดยเบื้องต้นที่หามาให้นะคะก็ได้แก่บัญชีของสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติค่ะโรงพยาบาลเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะคะที่ต้องการผ้าอ้อมสำเร็จรูปน้ำดื่มยาสามัญประจำบ้านยาน้ำกัดเท้า เครื่องผลิตออกซิเจนข้าวสารอาหารแห้งและอื่นๆค่ะ ช่องทางการช่วยเหลือก็ตามภาพที่ปรากฏค่ะ มูลนิธิสยามเชียงรายสำนักงานใหญ่ ศูนย์การเรียนธรรมชาติห้วยผ่านจังหวัดน่าน และสมาคมกู้ภัยแม่โจ้ค่ะ ซึ่งจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดน่าน อย่างไรก็ตามค่ะกับเหตุการณ์ทางภัยพิบัติครั้งนี้ยังคงน่าเป็นห่วงทาง TOP DARA ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งผู้ประสบภัยเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆ ที่กำลังเร่งแก้ไขสถานการณ์ด้วยค่ะ รวมไปถึงท่านผู้ชมในจังหวัดอื่นๆนะคะ ที่มีความเสี่ยงต้องเฝ้าระวังก็อย่าลืมเก็บของขึ้นที่สูงนะคะ ติดตามสถานการณ์ข่าวกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ